รถคันนี้ติดโค้ดมานะครับ มีไฟโชว์ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ บางทีก็ติดโค้ดนะครับ แต่ไม่มีไฟโชว์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเช็คโค้ดนะครับ กดตรงกลางค้างไว้ เลื่อนไปที่ Diagnostic Code เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ติดโค้ด Injector ก็คือหัวฉีดนะครับ รถ Honda เช็คได้หมดนะเพื่อนๆนะ ประเด็นสำคัญก็คือรถมีปัญหานะครับ รถติดโค้ดเนี่ย ถึงจะโชว์ไฟหรือไม่โชว์ไฟนะครับ อี ซี ยู จะดึงตัวเองไปที่ Safe Mode นะครับ แน่นอนว่าระบบการทำงานของเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะเปลืองน้ำมันมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆที่มีรถติดโค้ดแบบโชว์หรือไม่โชว์นะครับ ต้องรู้ไว้เสมอนะครับว่ารถมีปัญหานะครับ ต้องทำการแก้ไขหรือซ่อมแซมนะครับ โอเค อันนี้รถผมซ่อมมาแล้วนะครับ เพราะว่าปลั๊กหัวฉีดมันหลุดนะ ก็ซ่อมมาแล้วก็ลบโค้ดได้เลยครับ หรือเบื้องต้นก็คือถ้ามันติดโค้ดแล้วเพื่อนๆลองลบครั้งหนึ่งครับ ถ้าลบแล้วมันไม่หาย มันเกิดขึ้นมาใหม่ แสดงว่ามันเสียจริงๆนะครับ เพื่อนๆต้องเอาไปซ่อมนะครับ ถ้ามันลบครั้งหนึ่งแล้วมันหาย แสดงว่ามันแค่เหมือนเราถอดแล้วก็เสียบคืนอย่างเงี้ยฮะ มันก็สามารถลบได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร โอเค ลบโค้ดก็บอกว่าให้กดปุ่มข้างบนขึ้นนะครับ กดข้างบนปุ๊บ มันจะถามว่าเราต้องการลบจริงๆไหม ลบครับ กด yes อ่ะ ลบแล้วครับ delete complete เสร็จสิ้นแล้วครับ จบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจ สมาร์ทเกจ ก็ทักมาที่เพจ F วัน ดี Racing ได้เลยนะครับ